มาเด้อมาเด้อเอาหลามมาสนเด้อมากินนำกันเด้อ สุกแล้วสุกแล้ว เอาพอยกไปเพิ่นเบิ่ง
เอิ้นว่า
กะหล่ำยัดใส่บ่
โอ้ยเนาะ
หาหางให้ตัวบ่เห็น เออกลม
ก็มี
บ่พอปีน พลิกจานนะมันบ่เห็นเพิ่นบ่เห็น เออซั่น กะหล่ำยัดไส้
นี่
เอาหลามมาสมเอาหลามมาสม ไม่เคยเห็น อาจจะบางคนก็บ่เคยเห็นเด้ เอาจานเอ้ยกำลังสิผักอยู่ได้ดาว เดี๋ยวเอ้ยสิตักผักใส่
ของเฮาเดี๋ยวของเอื้อย
อันนี้อ๋อ
ตักผักเฉย
หลาม
ๆบ่เอามาอีกอันนึง
มดส้มมดแดง
การกินการกิน สิ ยัดใส่
ยัดใส่ยัด
ยัดใส่ยัดก่อน กิน สิ เอาซีอิ๊วขาวราดก่อน ปกติเนี่ยงา อันคั่วให้หอมก่อนแล้ว มาใส่น้ำซีอิ๊วขาวเนี่ยผสมกันคนๆแล้วก็ มันราดกินก็แซ่บ นี่เด้อมากินกันเด้อ
ส่วน
หอมเห็ด หอมเห็ดหอมปลาทู หอมกินเถอะ
จานตัวนี้
ได้สิ แซ่บอีหลี
ตรงกลาง
กินเลยก็ได้เพราะมันหมักเครื่องอันนี้ราดนิดนึงก็ได้เมื่อกี้เออราดหลายคน โอ้ยเอาหลามมาส่ง สุดยอดเลย กลางก่อน เอาตัวนี้ก่อน
บ่ต้องใส่ซอสก็ได้เลยรสชาติมันดีแล้ว
โซ่คนก่อนแซ่บอีหลีว่าสิอันใดบ่เคยกินว่าสิ
คำใหญ่เลยบ่เคยกิน บ่เคยเห็นนี่
น้องดาวบ่เคยเห็น กินครั้งแรกว่าซั่น
อืม
หอมปลาทู
อืม
หอมเห็ด เห็นไหม
นั่นแหละก็ได้
เออมากินเออ
ชิมกันนะชิมนะ ไข่มดแดง
กัดกูหลายบาดมดแดงกัดคอมันขึ้นลูก
มาเถอะ กินหน่อย นี่ทำผักตลก เอาบ่
กินกับ
ก็ราดซอสหน่อยนึง ราดซอสหน่อย เ
โอ้ยเห็นแต่กินแหนมเนืองอะเนาะ โอกาสไปพาผู้สาวไปกิน อยากอายอาปากไง
โอ้ ปากฉีกแท้ ชอบปะ
ไว้ให้นะคะสิเอา
ใช่ปะ หอมเห็ดปลาทู นี่ตัวพิเศษเลยนะ เอ้าตื่นเนี่ย
เป็น
เดี๋ยวแป๊บคือคนยืนตื่นก่อน
อืม
เด้อ บางคนมา อันนี้อาหารของเด็กน้อยคือตัวเด็กน้อยกิน แต่ผู้เฒ่าสิกินยากหน่อยนึง
เออ คือว่าแกงเห็ดหลินจือให้กินโลดซั่น
เข้าไป กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ตัวนี้อ่อนเนาะ
กิ๊กกิ๊ก มันหนึ่งโดนมาได้เข่าตัวนึง มันแล้วนะมา เข่าตัว
บอกว่าแบบนี้จึงเขาเอิ้นว่าอ่อนแซ่บ
ถุงทั้ง
แบบนั้นมันแข็งเลย
ถุงข้างหน้ามันอ่อนถุงตัวสุดๆมันแข็ง
แบบนี้อ่อน
ตัวอยู่กลางบ่แข็งปานใดพอดี ตัวสุดแข็งหลาย เอาเลือกเอาสามถุง
ไม่มา มันจะอ่อนเอา ไม่ค่อยมักแข็ง
อ๋อแม่มันได้ตัวอ่อนเหรอ อุ่นไปแซ่บแล้ว น่ะ โอ้ถอน อันไหนเอาหลามมาส่ง
ห่อหมก เห็ดหลินจือ เห็ดชิตาเกะ
อันนี้กันชื่อว่าก่อนมันเป็นอาหารของญี่ปุ่น มันต้องมีซอสญี่ปุ่นใส่มันค่อยแซ่บแต่ว่าถ้าบ่มีซอสญี่ปุ่นเราก็เลยเอา ซีอิ๊วขาวใส่ กินคู่กับซอสญี่ปุ่นอ่ะมันก็แซ่บหอม ปกติมันต้องเป็นเห็ด หอมอ่ะเห็ดหอม กับแครอทแล้วก็กับถั่วงอก ใส่
ขี่ไป
พอบ่มีเห็ดหอมก็เลยเอา
เอาข้าวเดียวก็ได้ตัวสดญี่ปุ่นสายญี่ปุ่นเนาะข้าวเดียวฮอด
เนาะ เอาหลามมาส่ง เอาหลามมาส่งเนี่ยผัวก็ว่าบ่เคยกินจักเทื่อนะ
บ่แล้ว มีแต่ก้อยไข่มดแดงนี่
เพิ่นมีแต่ก้อยมีแต่ตำเอาหลามก็ได้
ตักแกงใส่ปลา
หมกแซง ผักหักก็ได้ ล้ำ หมกใส่ผักหักอันมื้อส้มนี่นะ ซื้อมาหมกใส่ผักหักมันก็สั่งก็หมกใส่ บอนหวานก็ได้แห้งล้ำ ว่าอยู่ว่าจะย่าแอบบอนหวานอยู่ว่ามันบ่มีสักเตือติ
อหย่างนั้น
บอนหวานมันล้ำ เนี่ย เนี่ยปะ มันส้มกะ
หืม
มันส้มกะ
บ่แล้ว เฮ็ดอยู่ซื่อมันนาน
บอกแล้วพี่น้อง ก่อนเดี๋ยว เฮ็ดจะซื้อฉัน คนโอ้ยอยู่ มันสมเนาะ
หมดสมเนาะ
เออ
มันสิมันหวาน
มันยำกัน มันยำก็ได้ <laughs> ขอโทษด้วย ต้องใส่มือกิน อาหารญี่ปุ่นเขาห้อง
อาหารไทยตัวเห็นอยู่ประเทศไทยไปเห็นอยู่ญี่ปุ่น
ตามสูตรของญี่ปุ่นอีหลีน่ะห่อกะหล่ำนี่น่ะ เขาจะบ่ใส่แครอทหรอก เขาจะใส่แต่เห็ดหลินจือถั่วงอก กับวุ้นเส้นน้อยนึงแล้วก็ข้าว ในของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนึ่งสุกแล้วแล้วเขามาใส่ แต่ของเราเนี่ยเอาข้าว มาเนี่ยใส่เลย เอาแครอทใส่เพราะหยัง เฮ็ดให้เด็กน้อยอยากกินมันสีสันมันงาม ถ้าตามคนญี่ปุ่นอีหลีนี่จะบ่ใส่แครอท แล้วก็บ่ใส่ปลาทู อันนี้เฮ็ดให้เด็กน้อยกินแล้วต้องใส่ปลาทูใส่แครอทมันสีสันงาม เขาสิว่าตัวเด็กน้อยกินก็แม่นแต่ผู้เฒ่ากินน่ะบ่แม่นตัวแล้วเขาฮ้องว่า
แห
บ่เอาพอ
อ้าว บ่ขึ้นอ่ะ เอิ้นหาบ่เอากินเหล้าบ่แซ่บ โอ้เฮ็ดหน้าจังซั่นล่ะครับ เออมาสมมันก็สมอีหลีน่ะ มันหาป่นมาสม ป่นมาสมแซ่บเด้อ
มะเขือ มีกี่ช่องไปดู
เป็นหยังจังฮู้สูตรนี่สูตรอ้อหลามอันมะส้มเนี่ย ไปป่า ไปเก็บผักหวาน หิวข้าวบัดน่ะ เอาแต่ ผงชูรสกับเกลือกับพริกไป หิวข้าวแล้วบัดนี้เอ้ยจั่งใดน้อสิมีหยังกินมื้อสวยซั่นเด้ ประมาณเกือบเที่ยงแล้วแหละ นั่งพักผ่อน ก็สิกินแต่พริกกับ เกลือผงชูรสมันก็จะบ่อิ่มนะนั่งพักแป๊บนึงเหลียวเบิ่งมองข้างเทิงเห็นมดส้มก็เลย คิดภาพออก ตัดกระบอกไม้ไผ่มา
สร้างบ่เห็นงูจงอางก่อนเนาะ
<laughs> ตัดกระบอกไม้ไผ่มาก็เลย บอกพ่อเฮาลองเบิ่งบ่สิเนี่ยพ่อบอกว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะซั่น แต่ว่าพ่อเป็นคนไปเอามดส้มมาเด้อซั่นตอนนั้นได้ไข่หลายๆตอนนั้นตอนที่พ่อไปเอามาน่ะได้ไข่หลาย อันนี้ตัดกระบอกไม้ไผ่มาแล้วก็ ดังไฟไปเนี่ย มีน้ำเนี่ย น้ำก็น้ำต้นกล้วยล่ะเจาะต้นกล้วยไป ให้มันย่อยใจ ย่อยเดี๋ยว เขาจะว่าอยู่ในป่ามันเขาฮ้องว่าต้มแล้ว อันนี้เขาฮ้องว่าเอาะเนาะ คิดภาพออกเด้ มันหน่อยๆเด้ ถ้าว่าแค่สิมันมีตั้งสี่คนเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันจะพอกินเนี่ย ก็ต้มตัวบัดนี้ ต้มใส่กระบอกไม้ไผ่ คิดภาพคือตอนไปบ้านนอกแล้วก็เลยเป็นซั่นแหละ ไปป่าเก็บผักหวานแหละ ผักหวานบ่ใส่ ย่านแม่ว่ามันได้หน่อยนะ บ่ใส่ เอามาแต่มาส่งใส่น้ำหลายๆบัดนี้
ว่ามันเป็นตาดีตนเลย
สี่คนนะไปกัน เฮ็ดจั่งซี้มันถึงอิ่มกันนะ ตอนนั้นประมาณ 13 ปี จำทอดซุมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดเลย
ตอนนี้ 75
ตอนนี้ โอ้ ก็เป็นน้องต้นโพอยู่ <laughs> กลับมาบ้านประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เฮ็ดให้แม่กินบัดนี้ เอาะหลามมดส้ม แม่ก็บ่เคยกิน ทั้งกินทั้งหัวได้แม่ก็ได้ พากันไปละ เอาแต่ส่ำหั้นว่ากะว่าสิบ่ไปโดนเด้ เก็บผักหวาน ได้แล้วสิกลับซี้นะ ไปแล้วมันเห็นงาม ย่างไปเรื่อยๆ หิวข้าวเด้บัดนี้ โอ้ย หางมดส้มไข่หลาย
เผ็ด
ผักไว้ อิ่มแล้ว พอแล้ว
บ่ละ ไปโลด
เดี๋ยวแม่สิว่า โอ้ย เอาะหลามมดส้มกินอีกแล้วเนาะ ซี้นะ เราเห็นเราสิอยากได้นะ